สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม Kahoot กันค่ะ โปรแกรม Kahoot นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สร้างข้อสอบออนไลน์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะสำหรับขั้นตอนแรกในการเข้าใช้โปรแกรมนะคะ ก็ให้คลิกไปที่เบราว์เซอร์นะคะ เพื่อสร้างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยค่ะ ให้พิมพ์ไปว่านะคะ get Kahoot นะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ เราก็จะได้หน้าจอนี้ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้าใช้งานนะคะ ก็ให้คลิกไปที่ Sign up for free ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะคะ ในส่วนแรกนะคะ สถานะของผู้สร้างข้อสอบค่ะ ก็ให้เลือกไปที่ I'm a teacher นะคะสำหรับสังกัดของผู้สร้างข้อสอบนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นชื่อ อีเมล ยืนยันอีเมลค่ะ แล้วก็รหัสผ่าน จากนั้นก็กดตกลงได้เลยนะคะ แล้วก็ create account ได้เลยค่ะสำหรับดิฉันนะคะมีได้สมัครแล้วก็จะเข้าไปที่ sign in นั่นเองค่ะสำหรับข้อคำถามของ Kahoot นะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่สี่ลักษณะค่ะ คือแบบเลือกตอบนะคะ แบบเรียงลำดับ แบบบทสนทนา และก็แบบสำรวจนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะก็จะสาธิตการสร้างข้อสอบในรูปแบบของการเลือกตอบนะคะก็เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับหน้าจอนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะในช่วงแรกนะคะ ก็จะให้ใส่ชื่อของบททดสอบหรือแบบทดสอบเราค่ะ ก็ให้พิมพ์ไปเลยนะคะว่า ภาษาไทยมหนึ่ง ในส่วนที่สองนะคะ ก็จะเป็นคำอธิบายการทำข้อสอบหรือว่าคำชี้แจงนั่นเองค่ะ ก็พิมพ์ไปว่านะคะ จง เลือกคำตอบที่ถูกต้อง จากนั้นนะคะก็ให้สามารถเลือกได้ค่ะว่าข้อสอบเนี่ยของเราใครจะเป็นมองเห็นได้นะคะบ้างแล้วก็ว่าระหว่างผู้สร้างเองแล้วก็คนอื่นค่ะ ก็ให้คลิก everyone นะคะ ที่ว่าเห็นหลายๆคนค่ะ ภาษาก็ให้ใช้ภาษาไทยนะคะ ในส่วนนี้ก็ ให้ คลิก School ค่ะ เราสามารถเลือกรูปภาพนะคะที่ สอดคล้องกับเนื้อหาของเราได้ค่ะ แต่ในกรณีที่ไม่ใส่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็กดโอเคได้เลยค่ะ เมื่อกดโอเคนะคะ เราก็จะได้หน้าจอภาพแบบนี้ค่ะ ก็ให้เรา add question ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือการสร้างข้อสอบค่ะ ข้อสอบของเรานะคะก็จะประกอบประกอบไปด้วยคำถาม เวลา คำตอบทั้งสี่ตัวเลือกนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ข้อคำถามนะคะ สามารถ copy ได้เลยค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เมื่อใส่ข้อคำ เมื่อใส่ข้อตัวเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทำเครื่องหมายถูกหลังคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ นอกจากข้อคำถามที่เป็น คำพูดนะคะ เราสามารถอัปโหลดข้อคำถามที่เป็นไฟล์รูปภาพหรือวิดีโอได้ ด้วยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ next ได้เลยค่ะ เราจะได้เราจะเห็นว่าเรามีข้อสอบหนึ่งข้อแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ add question อีกค่ะ เพื่อเพิ่มข้อคำถามได้อีกค่ะ Copy วางได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม เครื่องหมายถูกหลังคำตอบที่ถูกต้องนะคะ จากนั้นก็ next ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ เรามีข้อคำถามสองข้อนะคะ ซึ่งข้อคำถามเนี่ยสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆเลยค่ะ แต่เราจะสาธิตให้เพื่อนๆดูสักสองข้อนะคะ จากนั้นก็กด save ได้เลยค่ะ เมื่อกด save นะคะ เราก็จะได้พบกับหน้าจอนี้ค่ะ ซึ่งให้เราคลิกไปที่ Preview it ได้เลยค่ะ Preview it นะคะ คือการเช็คตรวจสอบข้อคำถามและข้อคำตอบค่ะ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะจะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอของผู้สร้างข้อสอบค่ะ ส่วนขวามือก็จะเป็นรูปสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นของผู้ตอบ คำถามนั่นเองค่ะ ก็ให้คลิกไปที่คลาสสิกได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็ระบบเนี่ยก็จะ ส่งพินนะคะ มาที่ มาให้ผู้ที่จะเข้าไปเล่นนะคะ กรอก รหัสตามค่ะ เราควรเช็ครหัสให้ถูกต้องนะคะ หกห้าห้าสองเจ็ดสอง เมื่อถูกต้องก็กด enter ได้เลยค่ะ ให้ใส่ชื่อนะคะ สามารถชื่อเล่นชื่อจริง นามสกุล หรือว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ ชื่อของเราก็จะปรากฏ บนหน้าจอของผู้ที่สร้างข้อสอบค่ะ เมื่อจำนวนของผู้สร้างข้อสอบเพียงพอนะคะ ก็ให้ผู้สร้างข้อสอบเนี่ยกด start ได้เลยค่ะ ก็รอนะคะ ถูกต้องนะคะ เมื่อตอบถูกเนี่ยค่ะ ก็จะปรากฏหน้าจอสีเขียวนะคะ และเครื่องหมายถูกนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับบนหน้าจอนะคะ ก็จะปรากฏว่าใครตอบถูกบ้างนะคะ ตอบผิดกี่คนนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ ดูคะแนนค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรทคะแนนที่ได้ค่ะ ซึ่งจะมาจากความไวของการทำข้อสอบ แล้วก็ความเร็วแรงของอินเทอร์เน็ตก็มีผลกับคะแนนในส่วนนี้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็กด next นะคะ เพื่อไปยังข้อคำถามต่อไปค่ะ เมื่อตอบผิดนะคะ หน้าจอก็จะปรากฏสีแดงค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะทำให้เห็นว่าใครตอบถูกและตอบผิดเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นก็ next ได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงข้อคำถามสุดท้ายนะคะ ทางโปรแกรมเนี่ยค่ะก็จะมีผลแสดงโชว์นะคะว่าใครนะคะตอบได้กี่คะแนนและใครเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะสร้างความตื่นเต้นแล้วก็ ความภาคภูมิใจให้กับผู้ที่ชนะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าผลคะแนนเนี่ยจะโชว์แล้วก็มีการมอบเหรียญทองนะให้กับผู้ที่ชนะนั่นเองค่ะ สำหรับการใช้งานของโปรแกรม Kahoot นะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เราสามารถสร้าง ได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ สมาร์ทโฟนก็สามารถสร้างข้อสอบได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับการใช้งานโปรแกรม Kahoot Kahoot วันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ